สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็ผมอุ๊ชิตับ Channel ครับก็ได้นำเครื่องรางของขลังมานะให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมแล้วก็ได้เรียนรู้กันไปครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมีอะไรมั่งที่ผมให้พ่อแม่พี่น้องดูนี่ครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ไป อัญเชิญเนาะ มะขามสาวตายพรายนี่ครับพี่น้องอันนี้ก็ ผมอัญเชิญกิ่ง มาหนึ่งกิ่ง เพื่อที่จะนำมาบูชาตอนนี้ก็ผมก็ตัด นำมาบูชาติดตัวไว้ครับเป็น ชิ้นเล็กๆนี่ครับชิ้นเล็กๆก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ชิ้นเล็กๆนี่ครับอันนี้เป็น ต้นมะขามสาวตายพรายมะขามที่ยังไม่ออกลูกครับ นี่ครับก็ เป็นเครื่องรางของขลังอย่างดี ที่ คนโบราณเขา ได้เล่าตำนานเล่าขานกันไว้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นต้นขนุนเหมือนกันครับต้นขนุนสาว ตายพรายครับพี่น้องผมก็ได้อัญเชิญ จุดธูปอัญเชิญมา ตั้งแต่อยู่ขอจากต้นมาเลยครับแต่ไม่ได้ตัดมาทั้งต้นตัดมาหนึ่งกิ่งเพื่อที่จะนำมาบูชา เรียกโภคทรัพย์ มีไว้ครอบครองก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุน มี ตกทุกข์ได้ยากก็มีคนช่วยเหลือ นี่ครับส่วน มะยมไม่ใช่มะยมครับมะขามตายพรายก็อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนเกรงขามอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่บริวาร ลูกน้อง บริวารเยอะอะไรประมาณนี้ครับตามความเชื่อของคนโบราณเนาะพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็น คดจากไม้นี่ครับคด นี่ก็คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูแล้วที่ผม ขอคดจากต้นไม้ต้นหนึ่งคือต้น หูกวางครับก็เป็นต้นหูกวางก็จะเด่นในเรื่องของความสวยความงามก็จะเด่นในเรื่องของมหาเสน่ห์ นี่ครับ ก็ผมก็นำมาบูชาเนาะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้อง นี่ครับได้มา2ก้อน ก็เอาไว้บูชาจะได้มีสิริมงคล อยู่กับเนื้อกับตัวมีสิริมงคล เรียกโภคทรัพย์เข้า มาหาตัวเรานี่ครับ ก็ส่วนชิ้น2ชิ้นนี้ครับก็ยังมี กิ่งที่เหลืออยู่ที่บ้านก็ถ้าใครสนใจก็ลองทัก มาหาผมในข้อความได้ผมยินดีแบ่งปันครับก็ อาจจะเสียค่าส่ง นิดๆหน่อยๆครับก็ถ้าใคร เอาไปบูชาก็ เป็นความเชื่อเนาะอาจจะเรียกโภคทรัพย์เข้าบ้านอาจจะ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวย คนอุปถัมภ์อาจจะหลายๆอย่างเนาะแล้วแต่โฉลกของแต่ละบุคคล ก็วันนี้ผมก็เลยมาหยิบยกให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเนาะนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเรียงนะครับ ก็สามสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติ เป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณได้เล่าตำนานเล่าขานไว้ว่า เป็นที่มาที่ไปยังไง ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลัง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับก็บางคนก็ เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะก็เดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนก็อย่าลืมครับใครสนใจนี่ครับ มะขามตายพรายกับ ขนุนตายพรายขนุนสาวตายพรายมะขามสาวตายพรายก็ ลองเย็บเข้ามาในข้อความได้ครับผมยินดีแบ่งปันก็อาจจะเสียค่าส่งนิดๆหน่อยๆเนาะก็แบ่งปันกันไปบูชาวันนี้ก็อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้ฟังได้ศึกษาไปด้วยกัน วันนี้อุ๊ชิตับเนาะขออนุญาตลาทุกๆคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ